สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อาจารย์เพิ่นกับสามเณรสิได้ไปหายาเนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่งเณรน้อยยิ้มแข้วจึงเลย มื้อนี้ ช่วงนี้ก็ไปหายาเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปหายาอยู่ป่าครับ เพิ่นก็ป่าอยู่ดอกครับ ย่างผ่านเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนะครับ เขาเจ้าก็สิถามแนวถามมาใช้งานอาจารย์
แม่
ครับพี่น้อง เขาเจ้ากำลังสิเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง ทางพี้ก็เกี่ยวข้าวแล้ว ก็ปลูกพริกต่อ นี่ก็เณรน้อย เขาแจ้ตัวนี้เนาะก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง กำลังฮอดป่าเนาะครับ ป่านี่ครับ ทางสามแพร่งนะครับ เขาว่าทางสามแพร่งนี่ผีดุ ผีหลาย ผีขี้ร้ ก็หลายนั่งถ่าหมู่เด้ ตัวนี้สิเป็นป่าพริกนะครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวดอออกแล้ว เพิ่นก็ปลูกพริกต่อนะครับเนาะ พริกขายหมากขายในนะครับ กิโลละ 4-5 พันเนาะครับ ไปครับ ตรงนี้เนาะ ไปครับ เข้าป่าหายากันเนาะครับพี่น้องเนาะ ง่าไผ่เกาะ ง่าไผ่เกาะกล้อง หมุนติ้วๆ ป่ายานะครับ เข้าป่าหายาสมุนไพรเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไปต้มใส่หม้อน้ำร้อนเนาะครับ บำรุง เนาะครับพี่น้อง ไผฮู้จักบอกเด้อครับพี่น้องเด้อ เอฟซีเด้อครับ ต้นอันนี้ครับนี่ ดอกแหล่ๆ นี่ครับ เป็นหัวนี่ นี่ต้นแห้งมันนี่คือต้นอันนี้ครับ นี่ บัวอิหยังเขาเอิ้นบัวบกบ่ แม่นอยู่บ่ ประดงพันคอนะ เอาแน่ มันเป็นเครือดอก บ่แม่นพาเณรน้อยมาเลาะยุง เกือยุงครับ เกือยุงครับพี่น้อง ต้นบักน้ำเต้า ถ้าพ้อก็ขุดแหน่เด้อ จักเหง้า นั่นต้นน้ำเต้า เอาจักเจ็ดอย่างก็พอดอก อย่างละข้อละข้อละข้อนี่ <coughs> หาเบิ่งอยู่ บักต้นคือใบผักชีนะ ราก 30 บักคือใบผักชีนะแม่ เพิ่นว่ายาดีเด้ หมุนไปเลยแหละ
นี่ต้นอันนี้ ต้นคือสีแดง
ๆ เป็นหัวอยู่บ่หวานนี่ เด้อ ปู่ตาเอ้ย ลูกหลานมาหายา ยาดีแน่ได มันอยู่โซนใดเนาะ โซนเทิงบ่ นี่ครับ เห็ดอันนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เห็ดนี่งามๆ ครับพี่น้อง นี่ มันขึ้นนำฮากไม้ครับ ถ้าน้ำหมอก ถ้ามันถืกน้ำหมอกมันก็สิใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดอีหยังเพิ่นว่า เห็ดงามครับ แบบอยู่ในอันหนังเรื่องอันอวตารครับพี่น้องนี่ เห็ดอันนี้ครับนี่
อุ้ย งัดได้ ด้ามเสียมหักได้
ขุดลงไปกว้างๆ ซะก่อน
เอา ขุดซะก่อน ขุดเบิ่งหัว หัวมันน้อยนี่ไง
ขุดออกกว้างๆ ครับ
พอดูก็ได้ เฮาว่าน้อย
แม่น โอ้ เบิ่ง ไปโชว์กำลังให้นิดหน่อยเบิ่งก่อนจักบาทก่อน
กล่องนี้ขาหอม
เนาะครับพี่น้องเนาะ
อ่ะ เอามาที่ตาเลย
เออ โอ้ เสียมบ่นี่หลวงพี่
บ่ มาแล้ว บก
เป็น
หัวมันติดกันเลย
หาจากเขาบ่เขา
เอา
เอายัง
บุกเนาะ
บ่อ่อน
บ่อ่อนแล้ว เกไปนี่
เฮ้ย แม่
มันเหลืองหมดแห้ง
เขาขุดจ่อพวกบ่หลวงพี่นี่
เออ ขุดจ่อแล้วเนาะ
ต้องกว้างกว่าที่ขุดจ่อ
หัวมันบ่ได้น้อยปานใดเด้
อ่อน บุกอ่อนเลย
โอ้ย มันก็สิมือเด้อ
เสียบเราก็คือกินบุกอ่อน
โอ้ สิได้บ่ครับนี่
เสียมบ่ดีเนี่ยขุดบ่ได้เด้อ
ต้องขุดหัวมันดอก
มันเน่า
โอ้ เมื่อยครับ เมื่อย
กระแต กระแต
เดี๋ยวหน้าสิมาเอาครับ ไปหาขุดหัวหน่อยๆ อีกจักหน่อยสินะ
ไปเนาะ
ไปครับพี่น้อง
ขุดออกคักๆ เนี่ย
เอาแม่เสียมนะครับ
ใส่ละเสียม ใส่เสียม
นะ ออกไปวางปลาหินนะ พันยาสอน
นี่บาทนั่นนี่
ไอ้สัง
ครับ นี่คือดอนหอเนาะครับ เรียกง่ายๆ คือว่า ดอนเจ้าปู่เนาะครับ ดอนปู่ตาเนาะครับเนาะ ภาษาพ่อแม่เอิ้น คนโบราณเขาเจ้าเอิ้น อาจจะเอิ้นดอนหอนะครับ เออ ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาหากยงหากยามื้อนี่ ให้ลูกหลานถืกรางวัลที่ 1 แน่เด้อ หายจากพยาธิโรคานำแน่ ปู่เอ้ย ช่วงตื่นได้ พาหลานมาเลาะนี่แล้ว ไปนั่งพุ้น มันบ่ดี คือบ่นะเขาเผาผีด้วยนะ
เออกระดังไฟอย่างที่ไฟอยู่ข้างเขา
เด้อ เนาะครับ ช่วงนี้กำลังออกจากป่าเนาะครับ มันจะเป็นคอนกรีตเนาะครับ ตรงพี่เนาะ เฮาออกจากป่าแล้ว ทางนี้สิเป็นนาเขาเจ้าเนาะครับเนาะ นาพังไม่ออกเนาะครับ มาผ่าหน่อยมา
ยูทูบเบอร์
น้ำป้าไปนี่นะ ไปย่าง
น้ำ
ฮะ เออ น้ำในขวดแหละ ขวดเนาะ น้ำจังในกระสอบนี่ บ่แม่นน้ำในขวดเจ้าดอก
น้ำบ่ได้ใส่ มันคือน้ำ
น้ำยา
ยาอีหยัง
เดี๋ยว เพื่อน้ำยามาแล้วเนาะ
คือเป็นน้ำ ย่อยปับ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  เป็นตีนโซ่
น้ำยาอะไรออกนะ
ยางใหม่บ่
น้ำยาใหม่
นี่นะ
เนาะ
คือบ่เห็นตัดปีก
หนักอยู่นะ
บ่หนักนะ
ไป เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังขึ้นเมือเนาะครับ คลิปนี้ก็เพียงไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับเด้อ กดติดตามผมครับ มันจะบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะพี่น้อง